ชอบทานหมูกรอบว่าเป็นสิ่งที่เราชอบและน่าจะอยู่กับเขาได้อะไรเงี้ยแล้วก็พัฒนาสูตรหมูกรอบด้วยตัวเองครับ โดนโกงไปหมดเลย ธุรกิจของเรามันไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมต้องแบบกลับมาคิดแล้วก็มาพัฒนาตัวเองตรงที่เราแบบผิดพลาดไปอะไรเงี้ยครับ กลับมามองตัวเองไปพัฒนาตัวเองเอามาปรับปรุงกับธุรกิจของเราครับตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มเปิดเนี่ยคนก็เต็มร้านเลยครับยอดขายต่อวันประมาณ สองหมื่น ก็คือกลับมาดีในช่วงโควิดเหมือนกันครับ สวัสดีครับชื่อวิทย์นะครับเป็นเจ้าของร้านช้อนครับก่อนเปิดร้านก็เรียนอย่างเดียวครับเรียนจบแล้วก็เปิดร้านเลยไป research ว่าตลาดตอนนี้อาหารต้องการอะไรของกินเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับก็คือไม่ได้ทำงานประจำเลยครับไม่ได้ทำงานอย่างอื่นเลยก็คือทำหมูกรอบอย่างเดียว ร้านนี้จริงๆก็เริ่มจากความชอบของผมก่อนครับชอบทานหมูกรอบว่าเป็นสิ่งที่เราชอบและน่าจะอยู่กับเขาได้อะไรเงี้ยแล้วก็พัฒนาสูตรหมูกรอบด้วยตัวเองครับเริ่มจากทำ Delivery ก่อนพอผลตอบรับดีลูกค้าเริ่มสั่งซ้ำเริ่มบอกต่อเราก็เริ่มแบบมั่นใจขึ้นแล้วก็เก็บเงินส่วนนั้นมาเปิดเป็นร้านอาหารครับ ในตอนนั้นมันน่าจะเป็นความอยากมากกว่าครับเลือดกำลังร้อนอยู่เลยแบบมีไฟอะไรเงี้ยทำเลยโดยที่แบบยังไม่ได้ไปมองให้กว้างว่าแบบธุรกิจร้านอาหารจะต้องทำอะไรบ้างแต่ตอนนั้นเป็นร้านแรกที่เปิดก็คือทำกับเพื่อนแต่พอถึงระดับหนึ่งขยายสาขาไปได้แบบ สี่ห้า สาขาโดนโกงไปหมดเลย ทั้งร้านทั้งบริษัทก็หลักหลายล้านครับธุรกิจของเรามันไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้วตอนนั้นก็คือไม่ว่าจะเป็นชื่อในบริษัทก็ไม่มีชื่อเราแล้วแล้วก็เลยแบบเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมต้องแบบกลับมาคิดแล้วก็มาพัฒนาตัวเองแล้วว่าเราจะต้องเพิ่มอะไรบ้างในส่วนตรงที่เราแบบผิดพลาดไปอะไรครับ กลับมามองตัวเองไปพัฒนาตัวเองไปเรียนการบริหารธุรกิจเพิ่มเอามาปรับปรุงกับธุรกิจของเราครับตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มเปิดเนี่ยคนก็เต็มร้านเลยครับให้ผลตอบรับดีมากแต่ว่าเปิดได้แค่ สองสาม เดือนผลตอบรับดีมากๆจนเราคิดว่าแบบมันน่าจะคืนทุนเร็วแล้วแต่ว่าก็เจอโควิดต่อเลยครับสอง สาม สี่ตามมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็จะมีช่วงโควิดอีกช่วงหนึ่งที่เขาปิดห้างด้วยแล้วก็ห้ามเข้าไปซื้ออาหารในห้างช่วงนั้นก็จะพีคเพราะว่าคนจะมาซื้ออาหารข้างนอกหมดยอดขายต่อวันประมาณ สองหมื่น ก็คือกลับมาดีในช่วงโควิดเหมือนกันครับ หลักๆก็จะมีพวกหมูกรอบอะครับทั้งหมดเลยหมูกรอบชาชูเนี่ยเราจะไปทำเป็นพวกกะเพราเป็นพวกข้าวหน้าหมูกรอบแบบสไตล์ของเราเองเลยเป็นแบบญี่ปุ่นครับแล้วก็มาม่าหม้อไฟหมูกรอบมีทั้งต้มยำแล้วก็มีทั้งหม่าล่าจะผสมผสานระหว่างความเป็นไทยจีนญี่ปุ่นครับมีเมนูหลายแบบมากเลยครับที่ลูกค้าสั่งเยอะมากก็จะเป็นหมูกรอบคั่วพริกเกลือครับเพราะว่าหมูกรอบคั่วพริกเกลือเราเนี่ยรสจัดจ้านมากครับเครื่องก็คือถึงเครื่องจริงๆกระเทียมกระเทียมพริกก็คือพริก หมูกรอบนะครับเราจะเริ่มทอดครับด้วยอุณหภูมิน้ำมันที่เดือดพอสมควรครับพอเราทอดเนี่ยหนังมันจะฟูแล้วก็บางกรอบหนังมันจะบางเคี้ยวง่ายครับพอถึงเวลาเรามาทำเนี่ยหนังเขาจะบางกรอบไม่ติดฟันแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยมันมันก็จะน้อยแล้วก็ยังนุ่มอยู่ อยากฝากสำหรับคนที่ยังคิดว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรทำในสิ่งที่ตัวเองชอบครับอย่าไปรอครับเวลามันไม่ได้ช่วยทำให้เราแบบดีขึ้นครับสุดท้ายมันต้องทำครับผิดหรือถูกก็ยังได้รู้ครับว่ามันผิดหรือถูกแล้วทำให้เราไปทำในสิ่งที่ถูกได้ดีขึ้นกว่าเดิมมันทำให้เราไม่ผิดพลาดอีกต่อไปครับ ขอฝากร้านช้อนด้วยนะครับร้านช้อนหมูกรอบชาชูนะครับอยู่ตรงถนนศรีวราทาวินทาวน์นะครับตรงข้ามกับเคอรี่กสิกรครับผมร้านเปิด สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มครึ่งครับเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดครับสายหมูกรอบ lover อยากให้มาลองทานที่ร้านช้อนดูครับหมูกรอบเป็นเอกลักษณ์ที่สุดแล้วครับแล้วก็รับรองว่ามาแล้วจะติดใจแน่นอนครับ